สวัสดีค่ะ วันนี้รันก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำผมนะคะ แบบสาวสไตล์เกาหลีกันค่ะ ซึ่งสาวๆสไตล์เกาหลีนะคะ ก็มีการทำผมหลากหลายแบบด้วยกันเลยสำหรับเครื่องมือที่จะมาใช้ทำทรงผมในแบบสาวสไตล์เกาหลีทรงแรกนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นหวีกันร้อน สามารถปรับได้หลายระดับนะคะ ตั้งแต่ 120 องศาไปถึง 200 องศาเลย วิธีทำก็ง่ายมากๆ ไปทำกันเลยค่ะสำหรับทรงนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาทำที่น้อยมากๆเลย เรียกได้ว่าทำได้รวดเร็วนะคะสระผมเสร็จแล้วเป่าผมให้แห้งแล้วนะคะ ก็เริ่มกันได้เลยค่ะ
네 곁에 있어줄게.
ก็คือแบ่งเป็นครึ่งล่างกับครึ่งบนแค่นี้นะคะ ง่ายๆ จับผมออกมานะคะ ช่อใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ
하루하루
ก็จะได้เป็นแบบปลายงุ้มๆนะคะ
널 사랑하기 때문이야.
พอเสร็จแล้วก็ทำด้านบนค่ะ
Because of you, yeah you, oh you, yeah you. It's all because of you, oh you, yeah you. 뭘 해도 생각나는 너, 생각하면서 웃는 나, 사람들이 다
เสร็จแล้วนะคะในทรงที่1นะคะสำหรับทรงผมสาวสไตล์เกาหลีนะคะ แบบนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ สังเกตได้เลยว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ เพียงแค่ทำให้ผมนะคะมีวอลลุ่มเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ทรงแรกว่าแบ๊วแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่ารันมีอีกทรงค่ะที่แบ๊วยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ดูเป็นสาวสไตล์เกาหลีมากยิ่งกว่านี้ และสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในทรงที่2นี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย จะบอกเลยนะคะว่าเซตนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะไม่ใช่ที่ทำผมหรือที่ม้วนผมนะคะ แบบธรรมดาทั่วๆไป อย่างที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นแบบ ที่หนีบผมบ้างแหละ ที่ หนีบแล้วก็ม้วนอีกทีบ้างแหละ แต่ตรงนี้นะคะจะเป็นแกนร้อนนะคะ เดี๋ยวจะขอโชว์นิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย และตัวนี้นะคะเป็นตัวที่รันใช้บ่อยที่สุดเลย เรียกได้ว่าใช้ทุกวัน ใน1กล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยนะคะก็จะเป็นตัวส่งความร้อนนะคะที่สามารถปรับได้ปรับระดับได้นะคะ มีระดับ 1 ระดับ 2 ตัวที่ทำผมจริงๆนะคะมีถึง 3 ไซส์ค่ะ ก็มีไซส์ใหญ่ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กนะคะ แล้วแต่สไตล์การทำผมแล้วแต่แบบแล้วแต่ทรงนะคะ แต่ละแบบแต่ละทรงเนี่ยก็จะใช้แกนไม่เหมือนกัน แกนที่รันใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แกนกลางนะคะ เพราะเราเป็นคนผมสั้น ถ้าสาวๆคนที่แบบผมยาวแบบประบ่าหรือว่าผมยาวไปเลยอาจจะแบบว่าอยากได้ลอนคล้ายๆที่ไม่ใช่แบบลอนเกลียวโปเต้หรืออะไรเงี้ย ก็ควรจะใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ เราจะได้ผมที่แบบเหมือนเราไปดัดที่ร้านมา ผมที่เหมือนแบบนางเอกเกาหลีที่เขาแบบเพิ่งตื่นแล้วเป็นลอนแบบ ลอนคลายๆ อันนี้เหมาะมาก อันนี้จะแบบเหมาะสำหรับสาวผมยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าของเราเราจะชอบอันนี้ชอบไซส์กลาง เราจะชอบใช้กลาง แล้วก็ไซส์เล็กเนี่ยรันจะไว้ทำหน้าม้าหรือว่าบางลุคที่แบบต้องการความเปรี้ยวหน่อยลอนแบบแน่นๆแบบว่าเป็นเกลียวๆเหมือนฝรั่งอะไรเงี้ยรันก็จะใช้เป็นอันเล็กนะคะ แต่ว่าในทรงที่2เนี่ยนะคะ เดี๋ยวรันจะใช้2ตัวนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แกนที่เราจะเริ่มใช้ก่อนก็คือแกนกลาง วิธีใส่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะเขาจะมีบล็อกมีล็อกอย่างนี้นะคะ เราก็แค่ เสียบลงไปให้ถูกล็อกแค่นั้นเอง แล้วก็ดัน เปิดไฟ สำหรับในกล่องนะคะ เขาก็มีอุปกรณ์กันความร้อนนะคะ เป็นอุปกรณ์ safety สำหรับมือเรานะคะ ให้มือเราเนี่ยนะคะ ไม่แบบโดนความร้อนจนเกิดแผลต่างๆ ก็คือนี่เลยเป็นถุงมือนะคะ กันความร้อนค่ะโอเค step แรกนะคะ ที่เราจะทำก็คือเราจะแบ่งผมเป็น2ข้างนะคะ ข้างที่เรายังไม่ได้ทำเนี่ยเราจะมัดทิ้งไว้ก่อนแบบนี้นะคะ หรือมัดแกะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะแบ่งผมค่ะ แบ่งเป็น2ชั้นพอนะคะ ก็คือชั้นในกับชั้นนอกนะคะทำข้างไหนให้ใส่ถุงมือข้างนั้น โอเค
Yeah, you. It's all because of you. Oh, you. Yeah, you. It's all because of you. 언제부턴지 몰라요. 내가 그대게 이렇게 빠져버려 있는데 I don't know what to do. 네 작은 습관 하나하나 널 좋아하는 것들 모두 알아.
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแกนนะคะ จากแกนกลางนะคะ มาเป็นแกนเล็กค่ะ
언제나 네 곁에 있어줄게.
กึ่งข้อนะคะ
어디서나 절대 외롭지 않게 말야.
ใช้กลาง
하루하루 행복한 날들이 널 사랑하기 때문이야. 그래. It's all because of you. Yeah, you.
สำหรับด้านหลังนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ
It's all because of you.
ถ้าใครยังคลายไม่มากพอนะคะ ก็ใช้เป็นหวีแบบนี้ก็ได้ค่ะ
뭘 해도 생각나는 너 생각 하 면 서 웃는 나.
และสำหรับหน้าม้านะคะ ก็ใช้เป็น
사람들이 다 질투할 수밖에 없어. 하루 종 일 보 고 싶 어 서 사 진 을 계 속 쳐다보는 나야.
เสร็จแล้วนะคะทรงผมแบบสาวสไตล์เกาหลีของรันค่ะ
사랑해서일까 빠라빠. 언제나 네 곁에 있어줄게.
และสำหรับทรงที่3นะคะ สำหรับวันที่แบบไม่ได้สระผม เราแค่ทำแผลขึ้นแบบนี้นะคะจะเพิ่มความน่ารักนะคะ กลบเกลื่อนความผมไม่สระค่ะ ก็เอาฟอยล์ผมนะคะออกมา เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย เราก็ใช้ที่ทำผมนะคะ อันเล็กค่ะ
이렇게 달콤할 수가
ที่ได้แบบลอยเกาหลีนะคะ
널 쳐다보면 자꾸 숨이 차올라.
เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย
이러나 봐요. Yeah. 언제나 네 곁에 있어줄게.